ก็คือจริงๆแล้วการย่อยเนี่ยเป็นแบบใช้อากาศและไม่ใช้อากาศ ลงดินก็ใช้อากาศค่ะแต่ว่าของเราเนี่ยก็ทำถังรองรับน้ำข้างล่างด้วย
ครับ
เรามีฝาเปิดข้างหน้าเพื่อจะเอาตัวปุ๋ยที่ได้ออกมา กระบวนการหมักก็จะเกิดขึ้นตามธรรมชาติ เราไม่ต้องหยุดทิ้งนะ เรายังทิ้งต่อเนื่องได้ทุกวัน
ฮะ
ทุกๆวันอันใหม่ก็จะอยู่ด้านบนแบบด้านบนอันนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็อันที่หมักแล้วย่อยแล้วก็จะลงมาอยู่ด้านล่าง พอครบเวลา
ครับ
2 เดือนถึง 3 เดือน เรามาเปิดดูที่ประตูด้านหน้าเนาะ
ครับ
เราก็จะได้ตัวปุ๋ยอินทรีย์แบบนี้นะคะ
เอาคุณผู้ชมสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรศาสตร์นำไทยกับผมบอยเจษฎานะครับนี่ครับเศษอาหารและนี่ครับเศษผลไม้ครับเพิ่งจะกินเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับแต่ว่าไม่ได้ไปทิ้งนะครับแต่จะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดมาครับ นี่ฮะ กับเจ้าถังนี้แหละครับผมว่าแต่จะทำยังไงวิธีการมียังไงบ้างนั้นเดี๋ยวไปสอบถามอาจารย์กันดูครับ ผู้ชมอย่าเพิ่งสงสัยนะครับว่าผมนำเศษขยะไปไว้ที่ไหนวันนี้จะพามารู้จักกับถังหมักขยะอินทรีย์แบบใช้อากาศหลายๆท่านหลายๆบ้านอาจจะมีอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการทำขยะอินทรีย์แต่วันนี้เป็นรูปแบบใหม่ที่ดูแล้วโอ้โหแอบบอกเลยว่าสวยจริงๆเอาวันนี้มาพูดคุยนะฮะเราได้รับเกียรติจากทางด้านของอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับท่านแรกนะครับทางด้านของอาจารย์เมธีจันทโรปกรณ์นะครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อีกท่านหนึ่งนะครับท่านทางด้านของรองศาสตราจารย์ดรสุนทรีขุนทองครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แหมอาจารย์ฮะคือแต่ละบ้านนะเรื่องของการทำขยะอินทรีย์นะยิ่งบ้านที่ต่างจังหวัด เศษอาหารก็เยอะเศษใบไม้ใบหญ้านี่ก็เยอะหลายๆคนก็เอาวิธีการแบบนี้เนี่ยมาทำให้มันเกิดประโยชน์แต่แอบถามนิดนึงอาจารย์ฮะที่บอกว่าวันนี้เนี่ยของอาจารย์เนี่ยรูปร่างหน้าตามันแตกต่างออกไปทั้งหลักการทำงานก็แตกต่างไปด้วยโครงการนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงฮะอาจารย์
ครับก็โครงการนี้ก็สืบเนื่องมาจากช่วงปี 2560 นะครับช่วงนั้นทางรัฐบาลประกาศขยะเป็นวาระแห่งชาตินะครับ
ครับ
ทางคณะก็เขียนของงบประมาณก็ได้รับการจัดสรรงบประมาณ บูรณาการขยะและสิ่งแวดล้อมนะครับ ปี 2560 นะครับ เราก็เขียนไปในโครงการเรื่องของการรณรงค์การจัดการขยะในครัวเรือนที่ต้นทางแต่ว่าเราก็พยายามหาข้อมูลว่า
ครับ ครับ
เราจะออกแบบถังอย่างไรให้สามารถที่จะจัดการขยะเอาขยะที่ได้จะเกิดจากการหมักเนี่ยนะครับเป็นปุ๋ยเนี่ยเอามาใช้ในครัวเรือน แล้วเราก็เอา
ครับ
ถอดแบบจากถังที่มันมีอยู่ณเวลานั้นนะครับของต่างประเทศบ้างของในประเทศเราจะพัฒนาต่อได้อย่างไร
ครับ
ก็เลยออกมาเป็นถังในวันนี้นะครับ จุดเด่นของถังนี้นะครับก็คือ1ก็คือเป็นถังที่สามารถที่จะตั้ง บริเวณไหนก็ได้ของบ้านนะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นพื้นที่ที่อาจจะมีการระบายอากาศดีนิดนึงเนาะบางจังหวะที่เรามีการเปิดเพื่อที่จะเติม
ครับ
เศษอาหารเติมอะไรเข้าไปเนี่ยก็อาจจะมีกลิ่นฟุ้งกระจายขึ้นมาบ้างแต่ถ้าจะเป็นรอบพื้นบริเวณบ้านเนี่ย
ครับ
นะครับอันนี้คือสามารถที่จะตั้งวางได้เลยแล้วก็พลาสติกเราเป็นพลาสติกที่ทนทานนะครับเราขึ้นรูปพลาสติกที่มีความหนาแล้วก็เป็นพลาสติกเกรด
อืม อืม
HDPE
เวลาเขานึกถึงถังหมักหลายๆท่านอาจจะเห็นว่าต้องไปทำแบบลงดินนะผ่าก้นใช่ไหมอาจารย์ฮะเอาแบบลงดิน
ครับ ครับ
อันนั้นเขาเป็นแบบระบบแบบไหนอาจารย์ฮะใช้อากาศหรือไม่ใช้อากาศหรือยังไงฮะปัจจุบันนี้มีกี่อย่างครับ
ก็คือจริงๆแล้วการย่อยเนี่ยเป็นแบบใช้อากาศและไม่ใช้อากาศ
อืม
ลงดินก็ใช้อากาศค่ะแต่ว่าของเราเนี่ยก็ทำถังรองรับน้ำข้างล่างด้วยเรามีฝาเปิดข้างหน้าเพื่อจะเอาตัวปุ๋ยที่ได้ออกมา
ครับ
กระบวนการหมักก็จะเกิดขึ้นตามธรรมชาติอยู่แล้วด้วยกลไกของจุลินทรีย์ตามธรรมชาติเราอาจช่วยเขาได้โดยใช้เชื้อพอดอช่วย
ครับ
แต่โดยทั่วไปเนี่ยพอเวลาที่เราเริ่มหมักก็คือเราก็เริ่มใส่ถังเอาถังมาเปิดถังลงไป
อืม
แล้วก็ใส่กากมะพร้าวก่อนรองก้นถังเพื่อให้มีการระบายอากาศได้ดีเสร็จแล้วก็ใส่
อืมครับ
ปุ๋ยขี้วัวคือเป็นจุลินทรีย์ต้นทาง ส่วนตัวขยะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จากบ้านพวกเราเองนะคะ ก็คือทุกวันที่ทานเราก็ใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปเรื่อยๆ มันก็จะย่อยของมันตามธรรมชาติด้วยจุลินทรีย์แบบที่ใช้ชอบอุณหภูมิสูงปานกลาง
ครับครับ
ก็คืออยู่ที่ประมาณ 25-30 องศา ซึ่งมันก็เหมาะกับบ้านเรา
ครับ
การย่อยก็จะเกิดขึ้นโดยที่ข้างในถังนี้ก็จะมีท่อที่ให้อากาศตลอดเวลา ก็จะได้ออกซิเจนในการย่อย เวลาผ่านไปประมาณ 2 เดือนก็จะได้ลักษณะปุ๋ยที่เป็นแบบนี้นะคะ
ครับ
ในถังอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นภายในถังนี้แหละ
อืม
เราย่อส่วนมา
เหมือนจำลองมาให้คุณผู้ชมได้เห็นนะ
จำลองมาให้ดูนะคะ
อ่าฮะ
ส่วนที่ย่อยแล้วก็จะเลื่อนลงอยู่ข้างล่าง
จะมีน้ำน้ำหน่อยเหมือนกัน
เพราะว่ากระบวนการย่อยสลายมันจะมีส่วนหนึ่งที่เป็นของเหลว
คือ
ครับ
นะครับ
ผลิตภัณฑ์มันจะได้น้ำอยู่แล้ว
ก็จะได้น้ำตัวนี้ออกมาซึ่งน้ำตัวนี้มีคุณสมบัติ สามารถเป็นปุ๋ยได้เนาะมันมีธาตุอาหารละลายอยู่ออกมาจากกระบวนการย่อยสลายเนี่ยมันออกมาในรูปของน้ำซึ่งสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้เลย
ครับ อืม มันก็คือน้ำหมักชีวภาพที่เรารู้จักกัน
มันก็คือ
คล้ายๆค่ะไม่เหมือนทีเดียว เพราะว่าน้ำหมักชีวภาพเนี่ยเราตั้งใจหมักเนาะเราอยากได้อันไหนเราก็ตั้งใจใส่ตัว
อ่า อ่าครับ ครับ
วัตถุดิบลงไปแต่อันนี้มันคือถังขยะอันนี้คือผลพลอยได้เราไม่ต้องหยุดทิ้งนะเรายังทิ้งต่อเนื่องได้ทุกวัน
ครับ อืม ฮะ อืม
ทุกๆวันอันใหม่ก็จะอยู่ด้านบนแบบด้านบนอันนี้นะคะแล้วก็อันที่หมักแล้วย่อยแล้วก็จะลงมาอยู่ด้านล่างพอครบเวลา2
ครับ ครับ
เดือนถึง3 เดือนเรามาเปิดดูที่ประตูด้านหน้าเนาะ
ครับ
เราก็จะได้ตัวปุ๋ยอินทรีย์แบบนี้
อืม
นะคะก็คือเก็บกวาดออกมาใช้ได้
ครับ
อันที่อยู่ด้านบนก็จะทับข้างล่างไปเพราะฉะนั้นทิ้งได้ทุกวันค่ะทิ้งไปเรื่อยๆเลย
ครับ
วันหนึ่งสัก3 กิโลบ้านมี6 คน 1 คนก็ทำให้เกิดขยะครึ่งกิโลอันนี้เป็นสถิติเนาะ
ครับ
ถังเรามีขนาด130 ลิตร
ครับ
นะครับเพราะนั้น ไม่ใช่บอกว่า130 ลิตรใส่ไปแล้วมันจะไม่ยุบมันก็จะมีการยุบตัวของมันในช่วงเวลาหนึ่งก็จะยุบก็จะมีพื้นที่ว่างลงไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะนั้นมันก็สามารถรับได้
ครับ
ถ้าเกิด 3-4 คนพ่อแม่ลูกขยะไม่ได้เยอะมากเนี่ยนับได้เป็นปีฮะ
โอ้คือไซส์นี้อาจารย์คำนวณมาแล้วว่ามันเหมาะกับครัวเรือน 3-6 คน
ใช่ใช่ถูกค่ะถูกค่ะ
มันเลยได้ไซส์นี้มาจะเล็กกว่านี้มันก็อาจจะแบบ
ใช่ค่ะ
ขยะเราแน่นพื้นที่เราใส่น้อยมีพื้นที่เหลือที่
ครับ
ให้อากาศน้อย
อากาศจะถ่ายเทธรรมชาติน้อยเนี่ยอาจจะเกิดบูดเน่าหรือว่าย่อยยากอะไรเงี้ย
ครับการย่อยตามสภาพทั่วไปกับการย่อยในนี้เนี่ยจริงๆมัน
ครับ
เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันระยะเวลาย่อยประมาณเท่ากัน
เหมือนกัน เท่ากันเท่ากันแต่ว่าเราต้องมีที่ให้เขานิดนึงก็คือมีที่ให้ใส่ขยะ
อ๋อฮะ ครับ
มีที่ให้อากาศลงไป
อืมครับ
มีเวลาให้เขาย่อยจุลินทรีย์ในธรรมชาติมีอยู่แล้วแต่ถ้าอยากช่วยก็คือเราสามารถใส่จุลินทรีย์อันนี้เขาก็สนับสนุนเรามาตลอดต้องขอบคุณเขาด้วยนะคะกรมพัฒนาที่ดินไปขอได้เลยค่ะจริงๆใส่เริ่มต้นก็ได้ใส่ช่วงที่ขยะมากๆย่อยไม่ทันก็ได้พอย่อยไม่ทันก็
ครับ ครับ ใส่ช่วงไหนฮะอาจารย์ตัวนี้ ครับ ครับ
ครับหรือว่าอาจจะละลายน้ำแล้วก็
ใส่ไป
ครับ
แล้วก็ลดได้หมดเลยค่ะ
ลดในถังเราครับ
ถ้าเกิดบ้านมีทั้งเศษอาหารอย่างเช่นผักผลไม้เนื้อต่างๆบ้านฉันก็มีใบมงใบไม้ใบหญ้าเศษใบหญ้าต้องแยกในการหมักหรือว่าอาจารย์แนะนำหมัก
ครับ ครับ สามารถใส่รวมกันไม่ได้เลยนะครับนะฮะอันนี้แนะนำว่าลงไปก่อนเราเอาพวกเศษผักหรือว่าพวกเศษใบไม้เศษวัชพืชที่บ้านเรามีนี่นะฮะใส่กบไว้ข้างหน้านิดหนึ่งหนึ่งมันช่วยเรื่องของการซับกลิ่นได้
ด้วยกันยังไง ครับครับ
นะครับแล้วก็ช่วยเป็นธาตุอาหารสำหรับพวกจุลินทรีย์เศษข้าวเศษอะไรพวกนี้เวลามันย่อยเสร็จแล้วมันอนุภาพมันจะเล็กมากมันจะกลายเป็นเหมือนเนื้อดินเหนียว
ครับ
แต่ว่าถ้ามันมีพวกเศษวัชพืชเศษอะไรพวกนี้มันจะมีพวกที่มันเป็นพวกเศษ
โอ
พวกไอ้พวก้โครงสร้างที่ยังเป็น สร้างไอ้เขาเรียกว่ารูพรุนให้กับดินได้นะครับ
รูพรุนนะคะให้ ค่ะ
อันนี้คือจากการหมักมาประมาณสักกี่เดือนฮะอาจารย์ที่
ประมาณ 2-3 เดือนแต่อันนี้เราเอาไปตากแดดเนาะเพราะว่าถ้าหมักมาใหม่ๆนะคะมันก็จะมีลักษณะเป็น
2-3 เดือน ครับ
ใหม่ๆออกมาจากถังเนี่ยจะมี
อ๋อมันจะสดอยู่มัน
สดๆ
ความชื้น
จะมี
อยู่
จะมีความ
ความชื้นอยู่
มันอาจจะขึ้นราได้นั้นถ้าเรายังใช้ไม่หมดไปตากแดดให้แห้งแล้วเก็บไว้แบบนี้ค่ะเวลาใช้ก็เอาผสมดินเนาะอย่างที่อาจารย์ปลูกนั่นแหละค่ะงามมาก
ครับ ครับผม แสดงว่าเครื่องนี้สามารถทำเป็น2อย่างได้ก็คือเป็นลักษณะเป็นกาก
ครับได้เป็นเขาเรียกว่าเป็นปุ๋ยแห้ง
ประมาณนี้ เป็นปุ๋ยแห้งแบบนี้
กับปุ๋ยน้ำ
2ก็คือเป็นแบบปุ๋ยน้ำแบบนี้
น้ำ
จากการวัดเนี่ยมัน pH 7มันเป็นมีค่าความเป็นกลางเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องความเป็นกรดที่จะไปทำลายต้นไม้แต่ถามว่าควรเจือจางไหมก็ควรจะเจือจางบ้างเพราะว่าบางทีอาจจะมีธาตุอาหารอื่นที่มีความ
ครับ อืม
มากเกินไปนะ
เข้มข้นสูงนะฮะก็ควรที่จะเจือจางแต่ถามว่าสัดส่วนเจือจาง เท่าไหร่นะครับก็ประมาณสัก
1 ต่อ 10 ประมาณ
1 ต่อ 10 ก็ได้ครับนะ
โอ้ อันนี้อาจารย์ผสมน้ำหรือยังฮะสีนี้
อันนี้ผสมอันนี้ยังไม่ผสมเหรอ
อันนี้ยังไม่ได้ผสมครับ
โอ้อันนี้คือสีค่อนข้างจะใสเลย
ใช่ไม่มีกลิ่น
ครับ
นะครับ
ด้วยค่ะ
เพราะว่ามันผ่านกระบวนการกรองในตัวด้วยเพราะว่าไอ้ข้างล่างเนี่ยนะครับสังเกตดูว่าไอ้ตัวข้างล่างมันเป็นเหมือนตัวกรองไปในตัวไอ้ตัวปุ๋ยที่มันย่อยสลายไปได้ระดับหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะเป็นตัวซับเพราะฉะนั้นน้ำที่ผ่านถังเนี่ยนะครับมันคือการกรองไปข้างบนลงมาข้างล่างก็มันก็จะมีความสะอาดในเชิงของความสีเนี่ยมันจะค่อนข้างใสระดับหนึ่งแล้ว
ครับครับ อืม ครับผม
นะครับแล้วกลิ่นก็ไม่ค่อยจะมีเรื่องของกลิ่น
ใช่ที่ผมเปิดมากลิ่นมันไม่ได้แรงแบบเตะจมูกแล้วแบบ
ใช่ครับไม่ได้กลิ่นแบบบูดเน่า
ไม่ค่ะ
ฮะอ๋อ
นะ
หนึ่งสิ่งที่มีความสำคัญคุณผู้ชมฮะของถังหมักก็คือเรื่องของการดูแลรักษา อันนี้หลายคนเขาถามกันมากเลย การดูแลรักษาตัวนี้ยากไหมฮะอาจารย์ครับ maintenance
ไม่ยากค่ะไม่ยากค่ะก็คือ ต้องเปิดดูด้วยนะคะเวลาที่ได้ปุ๋ยแล้วเพราะถ้าเราไม่เอาออกมาเนี่ยมันจะยิ่งทับลงไปมันจะยิ่งแน่นแล้วมันก็จะหนักไม่ต้องกลัวว่ามีประตูแล้วมันจะปึ๊ดออกมาไม่นะคะมันจะอยู่ในนั้นแหละต้องเอาตัวเสียมเนาะค่อยๆแคะออกมาถ้าไม่เอาออกมาเนี่ยมันจะแข็งอยู่ในนั้นแล้วมันจะยากส่วนน้ำเนี่ยค่ะได้ทุกวันเอาเปิดก๊อกไว้ได้เลยแล้วก็ถ้าเอาไปที่บ้านก็ยกขึ้นมาสูงนิดนึงแล้วก็เอาขวดรองไว้ได้เลย
ครับ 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 อืม ครับ
ครับ
อืม
เรื่องการดูแลรักษาคือเราไม่มีกลไกนะมันเป็นเรื่องของใช้
แต่ถ้า มันไม่มีกลไกตรงไหนอ่ะ
เชิงกลทั้งนั้นก็คือทุกอย่างมันทำงานด้วยตัวของเขาเอง
ครับ
แกนที่อยู่ข้างในก็เป็นแกนสำหรับให้เกิดโพรงเวลาเราใส่เศษอาหารลงไปมันจะไม่ได้ทับกันแน่นสนิท
ครับครับ
นะมันจะมีแกนพลาสติกอยู่ข้างในนะฮะแล้วก็มีกรวยครอบไว้เป็นชั้นๆเนี่ยไอ้ตัวนั้นคือวัตถุประสงค์คือเพื่อให้เกิดช่องว่างภายในถังให้อากาศสามารถไหลเวียนได้โดยธรรมชาติการใส่ได้เยอะๆมันขยะมันแน่นมากทับกันหนาแน่นมากๆเนี่ยนั่นคือจุดบอดของการหมักขยะก็คือจะเกิดสภาพที่ไร้อากาศ
ครับ
ใช
อืม
ก็จะเกิด่กลิ่นเหม็นขึ้นมาถังเราก็จะเกิดกลิ่นเหม็นบูดเน่า
กลิ่นเหม็นขึ้นมา
ครับ
นะฮะเพราะนั้นถามว่าเอ๊ะเรามีตรงไหนที่เติมอากาศเข้าไปมีเครื่องอัดอากาศบอกมันไม่ได้มีเครื่องอัดอากาศ
เข้าตรงไหนฮะ
แบบที่เข้าใจ
ก็เข้าทางนี้แหละค่ะ
มันจะมี
ตรงฝา
มันหนึ่ง ฮะมันจะมีรูเราจะมีรูระบายน้ำข้างล่างใช่ไหมฮะมันก็จะแพร่โดยธรรมชาติ
อ๋อคือการปิดฝามันจำเป็นต้องสนิทไม่ต้องกดซีล
ไม่จำเป็นค่ะไม่ต้องค่ะปิดไว้
ครับ
อืม
เพราะว่าเราต้องการอากาศถามว่าทุกอย่างเราทำไมให้มันสนิท
เฉยๆ
100% อากาศเข้าไม่ได้เนี่ย
ครับ
นั่นคือการหมักแบบไร้อากาศ
อืม
มันก็ไม่ดีสำหรับกระบวนการหมักซึ่งมันจะเกิดกลิ่นเหม็นบูดเน่า
ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องอาจจะมีช่องอากาศให้เข้าบ้างแต่ก็อาจจะมีกลิ่นซึมออกมาบ้างแต่ถามว่าดับกลิ่นได้อย่างไรก็อย่างที่แนะนำนะครับพวก
ครับ ครับ
พืชวัชพืชอะไรพวกนี้มากลบ
หรือว่าพอดอเนาะ
นะมากลบตรงหน้าเศษอาหารที่เราใส่ไปจะช่วยซับเรื่องกลิ่นในถังเราไม่ให้เกิดปัญหาเรื่องกลิ่นออกมาจาก
ครับ ครับ
ซึมออกมาจากข้างๆไอ้ที่ฝาได้นะครับ
ครับผมอาจารย์ครับตอนนี้ถังตัวนี้นี่กระจายไปอยู่ มือของแต่ละครัวเรือนยังไงบ้างจำนวนเท่าไหร่แล้วฮะอาจารย์
นี่ ต้องถามอาจารย์แล้ว
ครับ
ครับใช้จริงเนี่ย
ก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ปี 2560 61 62 นะครับเราได้งบประมาณ
ครับ
3 ปีต่อเนื่องเนี่ยทั้งหมดที่แจกจ่ายไปบริเวณ 10 จังหวัดรอบข้างของเราเนี่ยนะครับทั้งหมด 3,700 ถังครับส่วนหลังจากนั้นงบประมาณ สิ้นสุดไปแล้วเนี่ยทางคณะก็อยากจะทำโครงการขึ้นมาจัดหารายได้
ครับ
ก็เอาออกมาจำหน่ายนะครับก็ตอนนี้เราจำหน่ายไปแล้วได้ทั้งหมดประมาณ340
340ที่เราขายไปสู่ท้องตลาดว่าเราตอนนี้
ครับอันนี้คือทั่วประเทศฮะ
เราได้ออกบูธที่เกษตรแฟร์เราขายได้มากขึ้นแล้วเราก็ได้รับรางวัลหลายอันมากสุดท้ายรางวัลล่าสุดที่เราได้ก็คือได้ของ
ครับ ครับ
ที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยเราได้รางวัลชนะเลิศ
แล้วตัวนี้ feedback กลับมาเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์อยากฟังเลยกัน
feedback ก็
feedback นะฮะก็จะมีทั้งบางคนไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมมัน
<laughs>
ใช้ยังไง
หนึ่งใช้อย่างไรนะครับ
ครับครับ
บางทีก็ตั้งฐานผิดก็มีอันนี้อาจจะเป็นข้อเรียนรู้สำหรับเราด้วยเราจะได้ เป็นข้อแนะนำเพิ่มเติมคือแต่ละบ้านมันมีเคสมาให้เราได้เรียนรู้ว่าโอเคแต่ต้องแก้ปัญหาตรงไหนจุดบอดตรงไหนที่เราต้องอาจจะต้อง แนะนำเพิ่มเติมหรือว่าเราต้องพัฒนา
ครับ
เพิ่มขึ้นนะฮะนี่ก็คือเป็น feedback ที่ได้จากคนที่เอาไปใช้นะครับ
เราช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยนะคะเพราะว่าตัวถ้าจากกระบวนการย่อยเนี่ยผลิตภัณฑ์สุดท้ายก็คือได้คาร์บอนไดออกไซด์แต่อันนี้เรากักเก็บตัวคาร์บอนอยู่ในรูปของปุ๋ยที่เราใช้ประโยชน์ได้
ครับ
ก็คือมันก็สอดคล้องกับ SDG หลายข้อเนาะข้อ
ก็
12 ข้อ 13
เกี่ยวพันกับเรื่องของการก๊าซกระจกเรื่องภาวะโลกร้อนนะครับเพราะ
อะค่ะ
ครับผม
ฉะนั้นทุกมันก็เข้ากับสู่ว่าใครเป็นผู้ก่อผู้นั้นควรที่จะเป็นคนรับผิดชอบเพราะฉะนั้นขยะที่ออกจากครัวเรือนเรา
ต้นทางเลย
ในส่วน ต้นทางนี่คือ
ต้นทางเลย
ครับ
การจัดการที่ต้นทางซึ่งถ้าแต่ละบ้านสามารถจัดการได้เนี่ย ปัญหาเรื่องของพวกขยะอินทรีย์ที่จะไปลงที่หลุมฝังกลบแล้วก็ปล่อยเป็นก๊าซมีเทนออกมานะซึ่งอันนั้นก๊าซมีเทนเนี่ยยิ่งหนักเลยเพราะว่า สามารถดูดซับความร้อนได้มากกว่าคาร์บอนไดออกไซด์ตั้ง
25 เท่า
หลายเท่ามากเพราะนั้นเราสามารถแก้ป้องกันตรงนี้ได้จากบ้านเรานะครับช่วยลดภาวะการ
ครับ ครับผม
เรื่องโลกร้อนเรื่องการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากครัวเรือนด้วยมือของเราเองนะครับ
ครับผมหลังจากนี้เราอาจจะได้เห็นโมเดลเวอร์ชัน2เวอร์ชัน3ต่อไปที่มีการพัฒนาต่อยอดนะครับผมคำถามนี้ไม่ถามไม่ได้หลายๆคนนั้นเตรียมฟังราคาเท่าไหร่ครับอาจารย์
ค่ะ ราคา 3,500 บาทค่ะ
<laughs> ครับผม
ถ้าสนใจนะคะติดต่อได้เลยค่ะที่คณะวิทยาศาสตร์ศรีราชาก็จะมีรายละเอียดนะคะในนั้นก็จะมีรายละเอียดของการสั่งซื้อมี
ฮะ ครับ
QR code รายละเอียดวิธีใช้แล้วเราเนี่ยเป็นอาจารย์เนาะไม่ได้ขายขาดไม่ได้เป็นแม่ค้ามีปัญหาที่ไหนไปตอบทุกที่ค่ะ
ครับ ครับ
ยังให้บริการหลังการขาย
อาจารย์ครับถ้าเกิดสมมุติว่ามีหน่วยงานองค์กรต่างๆสนใจขอความรู้เพิ่มเติมแบบนี้สอบถามได้ช่องทางไหนบ้างครับ
สอบถามได้ที่คณะวิทยาศาสตร์ศรีราชามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชานะคะจะซื้อหรือไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะจะให้เราไปอบรมไปช่วยสอนคือ
ครับ
เราเป็นบริการวิชาการเนาะวัตถุประสงค์ของเราก็คือช่วยกันจัดการขยะที่ต้นทางนะคะโดยที่ไม่ต้องใช้แบบนี้ก็ได้เป็นแบบขุดหลุมหรือว่าแบบถังเดิมก็ได้นะคะโดยที่ให้เข้าใจหลักการในการหมักก็ใช้ได้แล้วนะคะส่วนอันนี้ก็ถ้าซื้อเราก็ดีนะคะเป็นผลพลอยได้เนาะแล้วก็ติดต่อได้ที่คณะวิทยาศาสตร์นะคะตามรายละเอียดด้านล่างนี้
คุณผู้ชมครับนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่คุณเองจะสามารถช่วยการลดสภาวะเรือนกระจกนะครับรวมไปถึงดูแลโลกใบนี้ของเราด้วยเริ่มง่ายๆจากครัวเรือนของเราจากครอบครัวของเรานะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับทั้งสองท่านนะครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณเช่นกันครับ
คุณผู้ชมครับก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันเช่นเคยครับและนี่คือทั้งหมดของรายการเกษตรศาสตร์นำไทยในวันนี้วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับเรา3คนพร้อมทีมงานลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ